จะมีชื่อว่าพระหน้านางครับ สังเกตไปที่ใบหน้าของท่านเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะที่อิ่มเอิบยิ้มแย้มครับ ซึ่งบอกได้ว่าคนในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับ มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ
อ่าโบกมือทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก อี พี จ้า
อ่าสวัสดีค่ะ เรามาซื้อบัตรนะคะ ก่อนเข้าไปนะคะ ขี่จักรยานนะคะ นี่ซื้อบัตรก่อนเลย จักรยานเขาจะคิดอะคันละสิบบาทสิบบาทเราเป็นคนไทยนะคะ คนไทยยี่สิบบาท ก็เลยเป็นค่าจักรยานสิบคนเข้าอีกยี่เป็นสามสิบบาท นี่ซื้อบัตรแล้ว
อ่ะโอ โอเคไปได้เลยค่ะ
โอเคนะคะ
อ่าไปเลยค่ะ ไป
ระวังชนจักรยานมาก
อ่าแม่มดไป ไปเลยจ้า ไปแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังเข้าไปภายในอุทยานแล้วนะคะ อ่า ปุ๊บไปแล้วจ้า ภายในนะคะ ขอบอกว่ากว้างมากเลยนะคะแล้วก็ ด้านหน้าต้อมนะคะจะเป็นรถรางเห็นไหม จะมีทั้งรถรางรถไฟฟ้านะคะ อ่าเดี๋ยวขอปั่นไม้ชมดูรถไฟฟ้าก่อน นี่นะ ด้านนี้จะเป็นรถไฟฟ้านะคะนี่ เขาก็จะมีจะให้อ่าสำหรับ สี่คนห้าคนนั่งนะคะ เรามาเจอ แก๊งสองล้อแล้วจ้าอ่าน้องเพลินค่ะไปเลยค่ะลูกไปเลย ไปเลยนะคะ อ่า ทางด้านหน้านะคะเป็นเมืองเก่า สมัยกรุงสุโขทัยนะคะวันนี้กินเที่ยวกับตั้มจะพามาชม ขอบอกว่าสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจอดด้านหน้าก่อนนะคะ นี่นะคะ เรามาเจอพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอลงไปกราบ
จอดย่างพี่เพลินจอดย่าง
พระก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะนั่งรถไฟฟ้ามั่งนะคะ ขับจักรยานมั่งนะคะ อ้าว แล้วข้างหน้านะคะที่เห็นอยู่นะคะ เป็นที่จอดจักรยานนะคะนี่นะคะ เวลาเราจะเดินลงไป ชมเมืองเก่านะคะเราก็มาจอดจักรยานตรงนี้นะคะ อ่า วันนี้นางแบบมาในชุดเสื้อแดงนะคะ อ่ายีจอมคะ นู่น ยีจอมจำได้ไหมพระองค์นี้ที่เราเคยมาถ่ายเนี่ย
นะ
เนี่ย
เฮ้ยเหรอ
เคย
ทำไม่ได้
อ่ะป่าเดินไปค่ะ
เดินไป เราจะออกกันแล้ว
น้องเพลินเดินไปอ๋อไม่รู้ว่า YouTube ช่องอะไรนะคะกำลังเดินมาหาน้องเพลินแล้วนะคะ บกมือให้ช่องนู้นหน่อยค่ะ ภายในด้านในนะคะ เป็น ความสวยที่แบบ ความสวยที่เรียกว่าเป็นเมืองเก่าไม่รู้กี่ร้อยปีนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กำแพงนะคะแล้วก็จะมีเป็น พระพุทธรูปนะคะ ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ นี่ อันนั้นคือด้านบน
เอ๊ะเราเคยมากับพี่เก๋ปะเนี่ย
ใช่พระองค์นี้ที่เราเคยมาถ่ายรูปไง แล้วก็ ฐานนะคะ ฐานก็จะเป็น รูปอะไรเว้ย รูปรูปรูปสัตว์นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็น อะไรนะคะอ่านี่นะคะอันนี้จะเป็น เป็นพระพุทธรูปนะคะ อันนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ ปั่นจักรยาน ชิวๆนะ นี่รอบเมืองเก่าสวยมากนะคะเห็นปะ ข้างทางก็จะเป็นเมืองเก่าทั้งหมดเลยนะอ่า นะคะ เขาบอกว่าให้ให้มาช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะจะล่มแล้วก็ ขี่จักรยานไปนะคะชม บรรยากาศรอบข้างนะคะเย็นสบายนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายทางด้านนู้นให้ดูนะ อ่าอันนี้แก๊งสองล้อของเรานะคะก็ อ่าฮะฮะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยจามซ้ายเร็วๆรถมา อ่านี่นะคะ รถที่กำลังผ่านมานะคะเป็นรถไฟฟ้านะคะเห็นไหมเห็นไหมอ่า อ่าแก๊งสองล้อของเรานะคะ
เรามากับตุ๊ก
ใช่ อ่าโบกมือทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ <laughs> อ่าน้องเพลินโบกมือทักทายแฟนคลับหน่อย โอ้ยจำนะคะพุงเป็นชั้นเลยนะคะ <laughs> อ่า อันนี้นะคะเราพามาด้านหน้านะคะ เขาบอกว่าสวยมากสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดจักรยานแป๊บหนึ่ง อ่า หาที่จอดจักรยานเจอแล้วนะคะแต่ละจุดเขาก็จะมีที่จอดจักรยานให้นะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนำจักรยานไปจอดก่อน พอเสร็จแล้วก็มานี่เลย เอาจักรยานไปจอดของข้างของมันเลยนะคะ นี่ น้องเพลิร์นนะคะเป็นเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีมากนะคะ
โอ้หลานฉันแม่งสุดยอดอ่ะ สุดยอดอะหลานฉันอะ
ทำเองทุกอย่าง เอ้าเข้าช่องเข้าช่องเร็วเร็ว อ๊บ เอออ่าจอดเรียบร้อยนะคะ ไปได้เลยค่ะ
ไปลุย
ชื่อชื่อวัดมหาธาตุ เดี๋ยวจะต้องจะบอกชื่อวัดอะไรคะชื่อวัดมหาธาตุดังๆนะ
โดยปราสาทนี้นะครับก็จะชัดกันมาก
และตอนนี้นะคะเราถึงวัดอะไรคะ
วัดมหาชาติ
วัดมหาธาตุนะคะวัดนี้นะคะเป็นวัดที่สำคัญที่สุดของอ่าราชธานีสุโขทัยนะคะมีทั้งวิหารมีทั้งโบสถ์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมณฑปนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
จะมีนะคะเจดีย์นะคะ ล้อมรอบนะคะถึง สองร้อยนะคะเอาชูเลขหน่อย สองร้อยองค์เลยนะคะเดี๋ยว ต้อมกับ หลานเพลินจะพาทุกคนเข้าไปในวัดอะไรเอ่ยมหาธาตุ
ไป วัดมหาธาตุค่ะ
จ้าตามเรามากันเลย
แต่มันจะมีวัดอื่นแผนที่ตรงนู้นด้วย
จ้าตามมาเลยค่ะ
เอาเลย
อ้าวน้องเพลินขาพาขึ้นไปเลยค่ะพาเข้าไปเลย
มาตามมาค่ะ
ตามน้องเพลินไปเลยนะคะ อ่านี่นะคะ
ตรงนี้ระวังเปียกนะคะ
อ่า อ่าสวยมากเลยนะคะด้านในสวยมากเลยนะ อ่านี่นะคะ จะมีทั้งเป็นวิหารเป็นโบสถ์เป็นเจดีย์นะคะเห็นไหม
แล้วก็มีดอกไม้ด้วย
น้องเพลินเรามาทางด้านนี้ดีกว่านี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปด้านนี้ นี่นี่นะคะ อ่าจะมีเขาเรียกว่า เจดีย์นะคะ เจดีย์ทั้งซ้ายและขวานะคะแล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ โอ้โหขอบอกว่า ทางด้านขวานี่นะคะ ทางด้านขวาสวยมากเลยค่ะ น้องเพลิน น้องเพลินมาดูทางด้านขวานี่ สวยมากเลยนะคะจะต้องจะซูมไปให้ท่านผู้ชมดูนะ
แล้วหนูจะเดินไป
อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ หลังจากที่เราพาไปวัดมหาธาตุเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังพามานี่เลยนะคะ ตรงนี้เป็น พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ เรา จะพาไปไหว้พ่อขุนรามคำแหงกันนะคะ อ่า ถึงแล้วนะคะ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำเลยนะสระน้ำแล้วก็ ทางด้านนู้นไกลๆเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะท่านประดิษฐานอยู่ณตรงนี้นะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มาจังหวัดสุโขทัยนะคะเข้ามาในเมืองเก่าแล้วนะคะ ให้เข้ามาไหว้นะคะ พ่อขุนรามคำแหงด้วยนะนี่นะคะ ที่เห็นทางด้านนู้นไกลๆเลยนะคะ ก็จะเป็น วัด สระศรีนะคะก็จะมี สระน้ำล้อมรอบนะคะจะเป็นสระน้ำนะ มีสระน้ำแล้วนะคะวัดอยู่ทางด้านนู้นเลยนะคะ อ่า เห็นไกลๆเลยโอ้ขอบอกบรรยากาศดีมากนะคะนี่เราก็จะมีนะคะ ชาวต่างชาตินะคะมาปั่นจักรยานนะคะเห็นไหมคะฮัลโหล เฮ้ยมาแล้วน้องเพร์ลเลิฟน้องเพร์ล
ค่ะ ซ้ายมือด้านหน้าค่ะ เป็นกลุ่มโบราณสถานร้างเราไม่สามารถ
เด็กตกถนน
มันเห็นไหมน่าตาต้อม
เห็น
ไป
อันนี้เรียกว่ารถอะไรคะพี่
รถไฟฟ้าครับผมตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า
รถไฟ ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้านะคะ
ครับ
ชั่วโมงเท่าไหร่คะ
ก็ชั่วโมงละสองร้อยสามสิบครับผม
ชั่วโมงละสองร้อยสามสิบนั่งได้กี่คนคะพี่
นั่งได้สี่คนครับ
อ๋อสี่คน อ่านี่นะคะใครที่มานะคะอยากนั่งสบายไม่ต้องปั่นจักรยานก็มีตุ๊กตุ๊กไฟฟ้านะคะ
ครับมีบรรยายพร้อม
อ๋อ บรรยายนี่คือบรรยายสถานที่ใช่ไหมคะพี่
ครับบรรยายสถานที่บรรยายประวัติในสมัยกรุงสุโขทัยครับผม
อ๋อ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับผม ครับก็เจดีย์องค์ด้านขวามือนี้นะครับก็จะมีชื่อว่าเจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดครับจะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่สามด้านด้วยกันนะครับก็จะมีชื่อว่าพระหน้านางครับสังเกตไปที่ใบหน้าของท่านเลยนะครับก็จะมีลักษณะที่อิ่มเอิบยิ้มแย้มครับซึ่งบอกได้ว่า คนในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับสมัยเมื่อเจดีย์ห้ายอดนี้หรือว่าเจดีย์ยอดกุดนะครับยังไม่ได้บูรณะขึ้นมาครับมองเห็นกันหรือเปล่าครับ ครับผม
อ่าหลังจากเราพาเที่ยวเมืองเก่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำจักรยานมาคืนกันแล้วจ้า
ครับผม
ถ้าสองคนปั่นแปดสิบบาทนะคะถ้าถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้เท่าไหร่คะ
แบบนี้ก็คันละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทจำกัดจำกัด
ไม่ ไม่จำกัดเวลาครับ
ไม่จำกัดเวลานะคะ
ร้าน ครับผม ร้านเปิดเจ็ดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นครับ
อ่า
แต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะปิดหกโมงครึ่งครับ เพราะว่าจะมีตลาดท่าน้ำตอนเย็นครับ ที่ข้างอนุสาวรีย์พ่อขุนราม
อ๋อมีตลาดท่าน้ำด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ก็มาเที่ยวอุทยานเมืองเก่าแล้วนะคะก็มาเที่ยวตลาดท่าน้ำได้เนาะ อ่าโอเคนะคะ
ครับฝากร้านด้วยนะครับ
ร้านชื่ออะไรนะคะ
ร้านอโอมจักรยานครับ
อ๋อโอเคฝากร้านอโอมจักรยานด้วยนะคะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ